โกรานนท์นะคะแต่ว่านั้นมันเป็นเพลง ลูกทุ่งกับเพลงแบบเก่าเลยอะนะคะอันนี้เพลงสตริงนะจ๊ะ พิเศษเพลงทรายสีเพลิงให้น้อน่ารักจังเลยไม่ได้เปิดนานแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้รายการวีเทนสัมภาษณ์ใครคะ
วีเทรนวาไรตี้ต้องถามพี่เล็กจ้าหนูสาวองครักษ์ไม่ทราบจ้า
แล้ววันนี้เขามาจัดไหมคะ
ไม่ทราบค่ะยังไม่เห็นค่ะ
ไม่เห็น เมื่อวานไม่มีเนาะ
จ้า เมื่อวานไม่มีค่ะไม่ได้มา
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณมากสวัสดี
ค่ะ <laughs> ถามไม่ถูกคนหน่อยนะพี่คนละคนกันนะเออ ถ้าถาม คือเหมือนกับจะให้ถันไปถามใคร สมมติว่าถามว่า คือคือคนละคนกันนะตอบไม่ได้นะถ้าเห็นก็คือมาถ้าไม่เห็นก็คือยังไม่มานะคะขอบคุณด้วยนะอันนี้เป็นแฟนคลับของพี่ดีเจเล็กวิเศษนะคะ ความจริงอ่ะพี่ดีเจเล็กวิเศษนะคะจะให้สาวองครักษ์ทำรายการ บอกว่าให้สัมภาษณ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองนะคะ นางสาวเอกรัตน์นาคาคงกับ อดีต หัวหน้าป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอ่างทองนะคะคุณ นางสาวสุภีพรโมรานะคะซึ่งสาวองครักษ์ก็มีโอกาสได้ สนทนากับ พี่ทั้งสองนะคะแต่เนื่องจากสาวองครักษ์ ไม่กล้าที่จะไปติดต่อท่านนะคะ <laughs> อย่างรองเอกรัตน์เนี่ยทราบว่าวันนี้มีภารกิจที่จะต้องไป ที่ ต่างจังหวัดนะคะเนื่องจากท่านกำลังจะ ไปปฏิบัติหน้าที่อีกจังหวัดหนึ่งนะคะ เลื่อนตำแหน่งนั่นแหละนะคะ จากรองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองก็ไป เข้าไป เป็นผู้ตรวจการกระทรวง อะไรประมาณนี้นะคะคือจะเข้าเข้าข้างในอ่ะเข้าไปในกรมในกระทรวงที่ที่ท่านท่านทำอยู่นะคะสังกัดมหาดไทยนี่แหละนะคะ ส่วนทางพี่พี่ปูนะคะ อดีตปภหัวหน้าปภอ่างทองนะคะแต่ว่าตอนนี้ท่านก็ไปประจำอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีแล้วนะคะสาวองครักษ์ก็มีความรู้สึกว่าอยู่ต่างจังหวัดกันแล้วก็ เอ่อ เกรงว่าจะรบกวนท่านนะนะคะบางทีในช่วงนี้นะอาจจะเป็นช่วงเวลาแห่งการพักผ่อนนะเสาร์อาทิตย์แต่ถ้ามีภัยต่างๆบางทีท่านก็ไม่ได้พักเหมือนกันนะคะคือเกรงใจนั่นแหละนะไม่กล้าที่จะ สัมภาษณ์นานๆนะในส่วนตัวสาวองครักษ์เองนะคะแต่ถ้าพี่ดีเจเล็กเนี่ยมีความสามารถที่จะ เอ่อสัมภาษณ์ศิลปินสัมภาษณ์อะไรได้แต่ว่าในส่วนของสาวองครักษ์เองที่ไม่ไม่คุยกับใครยาวๆเพราะว่าหนึ่งคือ กลัวว่าจะไปรบกวนเวลาเขาหรือเปล่านะคะอันนี้คิดเองนะความจริง ก็ยังอย่าง เอ่อ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองเนี่ยนะคะ นางสาวเอกรัตน์นาคาคงมีโอกาสได้พบเจอกับท่านเมื่อก่อนหน้านั้นนะคะ ท่านบอกว่าท่านชอบนะ ท่านชอบที่จะมา มาพูดคุยมาเปิดเพลงมาออกรายการอะไรประมาณนี้ บอก อืม ว่างๆนะ แอร์เย็นๆนะคะ เปิดเพลงฟังก็สนุกดีนะ แต่ว่างานภารกิจท่านเยอะเลยนะคะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองนะคะ มีสองท่านด้วยกันนะคะ รอง ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองท่านหนึ่งนายศักดา นะคะ อีกท่านหนึ่งก็นางสาวเอกรัตน์นาคาคงงานเยอะเลยนะคะ เราก็เกรงว่า ในส่วนของจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยงานเยอะอยู่แล้ว เสาร์อาทิตย์ก็อยากที่จะให้ท่านได้พักผ่อนบ้าง บางทีถ้าหากชวนท่านมาเนี่ยเกรงว่าจะเป็นการรบกวนการพักผ่อน แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง สาวองครักษ์กับท่านก็อายุค่อนข้างจะห่างกันนะคะ ก็ ก็เลยเกรงใจ <laughs> ไม่ได้ ไม่ได้มานะคะ ประมาณนั้นนั่นเอง แต่ว่าก็ระลึกนึกถึงนะ ทั้งท่านทั้งสองนะ ไม่ว่าจะเป็นทางรองเอกรัตน์เอง หรือว่าจะเป็นพี่ปูหัวหน้าปภนะคะ เป็นบุคคลที่น่ารักมากเลยนะคะ สร้างความประทับใจให้กับชาวอ่างทองอย่างสาวองครักษ์มากๆเลยนะคะ คิดถึงอยู่นะ ก็หวังว่าคงจะสุขกายสบายดีนะ พี่ปูแล้วก็รองเอกรัตน์นะคะ กำลังจะไปเป็นผู้ตรวจ เป็นผู้ตรวจการใช่ไหมนะคะ แล้วจะไปถึง ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง เอ้ย ผู้ว่าราชการจังหวัดไหม ขอให้ ขอให้ได้เป็นระดับผู้ว่าราชการจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งในประเทศไทยด้วยละกันนะคะ ณ ปัจจุบันนี้ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง รองเอกรัตน์นาคาคงนะคะ ขอให้ได้เป็น ผู้ว่าราชการจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งในประเทศไทยสักแห่งเถอะสาธุ <laughs> เพราะท่านก็ปรารถนาที่จะเป็นเช่นนั้นนะคะ ก่อนที่ท่านจะเกษียณอายุราชการนะคะ ขอให้สมหวังดังใจคิดด้วยละกันนะคะ หรือว่าจะเป็นทางหัวหน้าปภเองพี่ปูก็บอกว่า เอ่อ ก่อนที่จะเกษียณ อายุราชการเนี่ยนะคะ อยากที่จะ ไปถึง เอ่อ ระดับรองผู้ว่าราชการจังหวัดก็ขอให้สมดังใจ ด้วยเถอะนะ สาธุ <laughs> เรา เราอยากให้เป็นนะนะ เพราะว่าเราเข้าใจอ่ะ บางทีความมุ่งหวังของแต่ละคนเนี่ย ถ้าหากสมดังใจได้เนี่ย มันจะ โอ้โห หัวใจพองฟูนะคะ เราอยากให้สองท่านนี้หัวใจพองฟูนะคะ <laughs> ขอบคุณนะคะ กรง